สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอนำเสนอความสวยความงามนิดนึงนะคะ กับสาวๆที่ต้องการใส่ มุกนะคะ ไว้ใส่ไปทำงานนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ก็มีอีกแบบนึงนะคะ เป็นใส่เก๋ไก๋วัยรุ่นใส่กับเกงยีนก็ได้นะคะ ใส่ติดคอความสั้นความยาวบอกได้เลย อย่างนี้ก็เป็นสายเดี่ยวใส่ในงาน <coughs> ไปวัดไปทำบุญไปงานแต่งหรือว่า งานอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ใส่เดี่ยวหรือจะใส่เป็นจี้ห้อยข้างล่างก็สวยงามเก๋ไก๋นะคะเพื่อนๆจ๋า มีหลายแบบหลายไซส์ให้เลือกนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ แปะไลน์ไว้ที่นางแบบแล้วนะคะ หัวมุมของนางแบบแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าสนใจเรื่องสร้อยมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยมือหยกนะคะ มีหลายเกรดหลายสีนะคะ อันนี้ก็จะออกสีดำเขียวดำนิดนึงนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋า ใช้สำหรับปรับธาตุในตัวนะเป็นหยกคือเป็นความเย็น ใครที่ มี เขาเรียกว่าธาตุร้อนก็ใส่หยกนะคะเพื่อนๆมีหลายสีหลายแบบนะคะ มีหลายไซส์นะคะ ราคาก็แตกต่างไปตามแบบตามไซส์ตามสีตามเกรดนะคะเพื่อนๆจ๋า สนใจก็มาคุยกันได้ค่ะ วันนี้ก็จะเปิดตัวไม่เยอะนะคะ ขอเปิดตัวไว้ไปนิดนึงนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นเกรดดีนิดนึงออกเขียวแก้วนะคะ เรียกว่า หยกแก้วนะคะ คั่นด้วยปีเสี้ยเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะ ใส่ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆนะคะและ ความสะดวกความชอบนะคะของแต่ละคนเนาะ แต่ยอเป็นคนชอบนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้แบบถักเชือกนะคะ เป็นมุกเม็ดเดียวนะคะ ถักด้วยเชือกคั่นด้วยแล้วแต่ว่าใครจะชอบใส่ปีเสี้ยหรือใส่เป็นเม็ดทองอะไรก็ได้ค่ะ เป็นเม็ดหินสีก็ได้ ตามวันเดือนปีเกิดก็ได้นะคะเพื่อนจ๋า จะใส่เป็นนี่คือเป็นแบบตัวอย่างที่ว่า ทำหลายอย่างใครไม่อยากใส่เยอะก็ใส่เม็ดเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุกนะคะ สร้อยมุกคั่นปีเสี้ยเช่นเคยนะคะ จะเน้นขายปีเสี้ยนะคะ เพราะว่าขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นแฟชั่นที่เก๋แล้วก็เป็นเรียกทรัพย์ แล้วก็ เป็นความนิยมด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ แล้วแถมด้วยต่างหูนะคะ ต่างหูเงินนะคะ ต่างหูมุกเรือนเงินนะคะ ประดับด้วยเพชรรัสเซียนะคะ แล้วก็ ใส่ง่ายใส่สะดวกใช้เกี่ยวเข้าไปนะสาวๆนะคะ น่ารักเก๋ไก๋ วันหลังจะ ทำเป็นแบบมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ วันนี้ก็เอาแค่น้ำจิ้ม มาเปิดตัวนะคะ วันหน้าจะมีหลายแบบหลายลายมาให้ท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ